มีข่าวดีสำหรับนักเรียนของ Fooded Co ทุกคนนะคะ พี่โจอ่ะเขาจะมาเปิดเป็น Bread Table at Fooded Co นะคะ แล้วเราเองอ่ะเราก็เชิญเชฟพี่โจ แล้วก็จะมีเชฟอาหารสเปนอีกหนึ่งท่านนะคะ มาทำอาหารให้เราทานกันนะคะ ในงาน Bread Table จะมีอะไรบ้างคะพี่โจ
ก็จะมี คือแนะนำนะครับแนะนำประสบการณ์แนะนำปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนที่ทุกคนคือแบบว่าอยากจะเปิดร้านเราต้องวางแผนยังไงมีเทคนิคเล็กๆที่จะต้องให้ทุกคนติดตามนะครับถ้าทุกคนอยากรู้เคล็ดลับดีๆก็หวังว่าคงได้เจอกัน
แล้วนอกจากเคล็ดลับเรื่องการเปิดร้านนะ ก็จะเป็นเคล็ดลับเทคนิคในการทำขนมปังจากประสบการณ์ของพี่โจโดยตรงนะคะ
นะครับ ใช่
ว่าเจอประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับสิบสองปีที่ผ่านที่ที่ผ่านเข้ามาครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะ สนใจเดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ให้ เจอกัน
เจอกันครับ